กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จับกุมผู้ต้องหา3คนประกอบด้วยนายพิเชษฐ์อายุ34ปี นายยุทธพงศ์อายุ29ปีและนายนพดลอายุ28ปี พร้อมด้วยของกลางเป็นยาไอซ์จำนวน80ถุง รวม80กิโลกรัมซึ่งบรรจุอยู่ในลังกระดาษจำนวน3ลัง สถานที่จับกุมบนถนนทางหลวง41เอเชียขาเข้ากรุงเทพพื้นที่ตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรต่อเนื่องถนนทางหลวง41ตำบลเสม็ดอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยก่อนหน้านี้ตำรวจทางหลวงได้จับกลุ่มขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดซึ่งสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้4รายพร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 1,998,000 เม็ด ขณะลักลอบขนยาเสพติดจากพื้นที่ภาคกลางนำไปจำหน่ายที่จังหวัดสงขลา ซึ่งต่อมาได้มีการขยายผลจนพบว่ามีขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มอื่นที่เตรียมลักลอบขนยาเสพติดปลายทางจังหวัดสงขลาเช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจึงสืบสวนหาข่าวกระทั่งได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบขนยาไอซ์โดยใช้รถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซิตี้สีเทาจากพื้นที่ภาคกลางไปจำหน่ายในพื้นที่ภาคใต้จึงสั่งการให้รถวิทยุสายตรวจตำรวจทางหลวงตระเวนออกตรวจพื้นที่จนพบรถยนต์ต้องสงสัยและจับกุมได้จำนวน2คนคือนายพิเชษฐ์และนายยุทธพงศ์พร้อมด้วยของกลางเป็นยาไอซ์รวม80กิโลกรัม ซึ่งทั้งสองคนยอมรับว่ายังมีนายนพดลผู้ร่วมขบวนการอีก1คนซึ่งเป็นคนทำหน้าที่ขับรถนำดูต้นทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจึงได้ติดตามและสามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เบื้องต้นให้การรับสารภาพว่ารับจ้างลักลอบขนยาไอซ์มาแล้ว2ครั้งโดยครั้งนี้ได้ค่าจ้างรวมกัน3คนเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทให้นำยาไอซ์จากพื้นที่จังหวัดนนทบุรีไปส่งยังจังหวัดพัทลุงก่อนเตรียมส่งต่อไปยังจังหวัดสงขลา